บ้านทุ่งครองและบ้านนาไร่เดียว เป็นหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ในเชิงเขาภูพาน ชาวบ้านมีอาชีพหลักคือทำไร่ทำนา มีความยากจน เนื่องจากพื้นที่ดินแห้งแล้ง ทำให้การทำเกษตรกรรมไม่ค่อยได้ผล เมื่อปี 2521 ถึง 2525 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้แทรกซึมเข้ามาในเขตภาคอีสานตอนบน ใช้พื้นที่ป่าเทือกเขาภูพานเป็นฐานที่มั่นใหญ่ และแหล่งหลบซ่อนตัว พร้อมทั้งได้ปลุกระดมชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคำม่วง และอำเภออื่นๆในจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเอาสภาพความเป็นอยู่มาเป็นสิ่งชักจูง ทำให้เกิดความแตกแยกทางความคิด เกิดความคับแค้นใจ มวลชนจึงขยายวงอย่างกว้างขวาง และต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างรุนแรงมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราโชบายอันชาญฉลาดในการแก้ปัญหาภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้าย โดยให้ใช้ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศควบคู่ไปกับการพัฒนาในพื้นที่รอยต่อของจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ทรงมีพระราชดำริให้ทำถนนผ่านหมู่บ้านในเทือกเขาภูพาน เช่นหมู่บ้านนาไร่เดียว และบ้านทุ่งครอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์และจัดให้เป็นหมู่บ้านพัฒนา ทรงวางแนวทางการทำอ่างเก็บน้ำและพัฒนาพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำ อันเป็นการพัฒนาแบบกระจายความเจริญไปสู่ราษฎรผู้ยากไร้ในชนบท กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาท โดยปรับปรุงทางหลวงสายบ้านทุ่งครอง บ้านนาไร่เดียว อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ และด้วยพระอัจฉริยภาพนี้เอง ได้ทำให้ราษฎรกลับออกมาจากป่ามาร่วมพัฒนาชาติไทยเป็นจำนวนมาก นำมาซึ่งความสงบร่มเย็นเป็นสุขในภูมิภาคแห่งนี้